เอาเลยครับพี่
สี่หนึ่งสองสวัสดีครับเพชรโท
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้ แลกเลือดเลย ตอนโดนสองรู้สึกไงบ้างยกสามเนี่ย
อืมเมาครับ
ฮะ
เมานิด
เมาเลยเหรอ คิดว่าจะทิ้งตัวไหมตอนจังหวะนั้น
ไม่ครับ
เพราะว่า
สู้อยู่
สู้นะ เกมยกสามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยกที่เราวิกฤตเลยนะพอหมดยกสามพอโดนศอกแตกปุ๊บออกมาเป็นรองเลย ตอนนั้นคิดว่าแพ้ไหม
ไม่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าไม่แพ้ครับมีแผลแตกด้วยสถานการณ์เป็นรองด้วย
ยกยกสี่ยังสู้ได้ครับ
อ๋อยกสี่ยังมีเวลาให้สู้
พอจับในเขาก็หน่อยนิดนึงครับ
รู้เลยใช่ไหมยกสี่นี้มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ทำได้แล้วมั่นใจเลยใช่ไหมถ้าจะพูดถึงว่าผู้ชกเราเป็นไงบ้างวันนี้ก้องกุลา
ซ้ายหนักครับ
กว่าจะถึงยกสี่นี่ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันเนาะตัว
เจ็บเหมือนกันครับ
อืมน้ำหนักนี้เป็นไงน้องวันนี้ โอเคไหม
ได้โอเคครับ
เท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบสาม
อันนี้คือพิกัดเก่งสุดเลยเนาะในใจมีไหมอยากจะเจอกับใคร
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับใครก็ได้
อืมแฟนมวยถามบอกว่าทำไมจังหวะเดินเขาทำไม่บังแข้งซ้ายน้องเขาเลย
กะจะต่อยหมัดครับ
อ๋อ คือเราตั้งใจต่อยหมัด ยอมยอมโดนเตะเลย
ครับ
คือยอมให้น้องเขาเตะเพื่อที่จะหาจังหวะต่อยหมัด
ครับ
ว่าโอ้โหลงทุนใช้ได้เลย โดนเตะไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับ
มีอาการเจ็บปวดอะไรบ้างไหม
เจ็บอยู่ที่แผล
อ๋อเจ็บที่แผลอย่างเดียว
ครับ
อาชีพเยอะไหมครับวันนี้
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเอาไปไหนดี
เอาไปเก็บครับ
เก็บไว้ให้พ่อให้แม่เนาะ
ครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยชมเราเยอะเลยวันนี้
ก็ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ทำเต็มที่ครับ
ยินดีด้วยครับน้อง
ขอบคุณครับ
ครับ ผมยินดีด้วยครับ
ไหนดูแผลดิดูแผลดิโอ้โหห้ามเลือดโอ้โหนี่มันหลายเข็มนะมองทิพย์นี่
อืม
พี่เลี้ยงห้ามเลือดดีนะ
อืมใช่ใช่
ถ้าห้ามเลือดไม่
เข้ามาดิ
มึงสามยกมึงยกสี่มึงไปรับอาวุธเขาเลยมันเลยเป็นช็อตไปเลย
หลังเกมก็กุลานะครับ
มวยช็อตไปเลยมวยมันก็ตัวเขายกสี่ตัวเขาเขาก็ยอมเลยโอ้เสียดายเลยว่ะมวย
หมวดสามได้ครับ
ยกสี่บุขยันออกอาวุธมวยไปรอรับเขาอย่างเดียวรอกันเขา
อันวันนี้มีอัดฉีดเท่าไหร่ถ้าถ้าเกิดพลิกชนะขึ้นมา
ก็จนต้นก็เกือบแสนนะครับ
เกือบแสนนะ
ครับแสน
ครับก่อนชกก็ห้าหมื่นชกไปชกมาก็เกือบแสนนะครับ
อืมไอ้น้องพี่ถามหน่อยว่าตอนยกสามที่เราสับศอกเขาแตกแล้วสถานการณ์กลับมาได้เปรียบตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง มั่นใจไหมตอนนั้นมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจยกสี่พี่เห็นพี่เจี๊ยบโบกมือให้เราเดินทำไมเราไม่เดินนะครับยกนั้น หรือว่าเกมมันมันมันเดินไม่ถนัดหรือมันยังไง
ครับ
ใช่ไหมทีมงานที่มุมก็บอกบอกให้เราเดินใช่ไหมแต่แต่เราไม่ตัดสินใจเดิน เพราะอะไรครับน้องบอกได้ไหมหรือว่ามันเขาเดินมาก่อนเราก็เลยเดินไม่ได้อะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
อืมอืมวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ไม่พอใจครับ
ตรงไหนที่ยังไม่พอใจครับ
ก็
จุดไหนที่เรามองว่ายังยังต้องปรับ
ต่อย ไม่ต่อยผิดทรงครับวันนี้
อืมผิดทรงที่ถูกทรงต้องแบบไหนอะน้อง
ไม่เดินครับยกสี่
อ๋อต้องไม่เดินใช่ไหมอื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 มโอเคเลยแฟนมวยชื่นชมมาเยอะเลยว่าชกสนุกมาก ชมเราว่าทำหน้าที่ได้ดีมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยหน่อยไหมน้อง
ขอตัวแฟนมวยครับไปหน้าทำให้ดีกว่านี้
โอเคครับน้องไม่เป็นไรครับสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
อยู่ที่มุมครับ